ค่ะ ค่ะน้องพีคะ
ครับ
ค่ะ วันนี้ค่ะ มาเปิดตัวพรีเซนเตอร์กับรสชาติใหม่ของโคคาโคล่า
ครับผมก็ปีนี้ก็ยังอยู่กับ Coca-Cola เหมือนเดิมครับผมเป็นครอบครัวโค้กนะครับกับที่นี่เลย Parc Paragon นะครับกับงาน Tastival นะครับผมของโค้กไม่ว่าจะเป็น Coke Zero Coke Zero กลิ่น lime แล้วก็มี Coke Creation ด้วยนะครับผม
รสชาติเป็นยังไงบ้างคะตัวใหม่
ซาบซ่าสดใสสดแซ่บ ก็จะกินแล้วสดชื่นครับผมอย่าง Coke Zero เนี่ยทุกคนก็คงได้ลองอยู่แล้วเวลาดื่มก็รู้สึกสดชื่นครับผมแล้วก็ 0% น้ำตาลด้วยครับส่วนตัว Coke Zero กลิ่น lime เนี่ยก็จะเป็นตัวใหม่ของทางโค้กครับที่จะมีกลิ่น lime เข้าไปให้ความสดชื่นเพิ่มขึ้นเข้าไปด้วยครับผม
ซัมเมอร์นี้ก็คือต้องมีใช่ไหมคะ
ต้องมีของมันต้องมีครับ
โอเค กิจกรรม
อะไรนะครับ
โค้กแล้วสดชื่นยังไงบ้าง
มันก็เหมือนเรามีความรักอะพี่ แบบเวลาเรามีความรักแบบอยู่ใกล้ๆเขาเราก็สดชื่น
ซัมเมอร์นี้ยังไงก็คือต้องโค้กใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม Summer นี้ยังไงก็ต้องโค้กครับแล้วก็อย่าลืมนะครับผมมาที่นี่เลยที่ Parc Paragon นะครับผมงาน Coke Tastival เนี่ยก็ยังจัดอีก3วันเลยครับ
วันนี้ความพิเศษที่มานอกจากว่ามีเพลงใหม่
ครับ
มาโชว์ที่แรกด้วย
ใช่ครับ
เพิ่งปล่อยไปแต่ว่าเมื่อกี้คือเสียงร้องแบบโอ้โหกระหึ่มมาก
ขอบคุณครับก็ดีใจครับเหมือนแบบว่าแฟนๆก็ให้การ support อย่างดีมากครับไม่คิดเหมือนกันว่าแบบเหมือนเพิ่งปล่อยแค่แบบยังไม่ถึงวันเลยอะไรอย่างเงี้ยแฟนๆร้องกันได้แล้วครับผมดีใจครับดีใจมากๆ
เมื่อกี้นี้มันก็เข้ากับความซาบซ่าของโค้กก็คือตอนโชว์ก็มีเปิดนิดหน่อย
คือพี่คือรถไฟฟ้ามันวิ่งเร็ว
อ่า
มันเป็นเรื่องของลม
อ๋อ
พอลมมันมาปุ๊บมันเฮ้ยอย่างเงี้ย พี่ก็ต้อง save ตัวเองไง คือแบบมันเป็นเรื่องของแบบทิศทางลมอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ตั้งใจพี่
อากาศมีส่วน
อะไรนะครับ
เรื่องอากาศมีส่วน
อากาศก็มีส่วนแบบช่วงนี้มันร้อนมากพี่ก็อาจจะเวียนหัวอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราไม่แบบระบายความร้อนอย่างเงี้ย จะเป็นลม
ตอนนี้แฟนคลับอาจจะเป็นลม เมื่อกี้แฟนคลับเป็นลมแทนแล้วนะคะ
ครับ
พูดถึงการทำงานเพลงนี้หน่อยค่ะที่มันกำลังปล่อยออกมาแล้วเป็นยังไง
เพลงเสนอตัวใช่ไหมครับผมก็เป็นซิงเกิลใหม่ของพีเนี่ยแหละครับก็ เป็นการ comeback ในรอบ6เดือนครับผมกับซิงเกิลเสนอตัวก็ได้พี่ฮายครับมาเป็น produce ให้แล้วก็ Executive Producer ก็ยังเป็นพี่เบลเหมือนเดิม
เปิดมาก็คือปังตลอด
ปังหรือเปล่าไม่รู้ไงแต่ว่ารอดู feedback จากแฟนๆอยู่ครับผม
วันเดียวร้องกันได้ขนาดนี้คือเรียกว่าปังแล้ว
ดีใจครับดีใจมากๆก็ขอให้แบบว่าปังๆขึ้นไปอีกแล้วกันครับ
ฝากเลยค่ะคอนเซ็ปต์ความเป็นมาเป็นไปอะไรอย่างนี้เล่านิดนึงค่ะ
ก็คอนเซปต์ของเพลงก็อย่างเพลงเสนอตัวใช่ไหมครับคือตอนแรกทางทีมกับพีเนี่ยต้องการที่จะทำเพลงที่มันมี movement มากขึ้นมีจังหวะมากขึ้นเพราะว่าเราทำเพลงมาหลายๆแบบแล้วในมินิอัลบั้มเนี้ยเพลงนี้คือเพลงที่4ครับผมไม่ว่าจะเป็นFireboy ที่ทุกคนได้ยินกันมีลังเลมีเส้นเรื่องเดิมใช่ไหมครับก็จะเป็นเพลงช้าแล้วก็ medium แต่ว่าเรายังขาดเพลงเร็วอยู่ซึ่งก็เลยรู้สึกว่าการ comeback รอบเนี้ยเรา comeback กับเพลงที่มันมี beat มีจังหวะมากขึ้นดีกว่าแล้วก็ในคอนเซปต์เสนอตัวก็ ก็คือเหมือนในเนื้อร้องเลยเนี่ยแหละครับผมก็เหมือนแบบว่าเหมือนเราแบบอยากเสนอตัวไปดูแลเขาอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเราแบบไปเจอแบบคนที่เรารักเราก็อยากจะเข้าไปคุยกับเขาครับ
แต่ที่นอกเหนือจากเรื่องของตัวเพลงกับ MV กับชุดต่างๆ
ก็เป็นชุดง่ายๆเหมือนเดิมเป็นชุดง่ายๆเหมาะกับอากาศประเทศไทยครับผม ก็ได้พี่แนนครับพี่แนนนิสมาทำ styling ให้ครับผมก็รู้สึกสนุกมากๆแล้วก็เหมือนเป็นอีก way หนึ่งแล้วกันทุกคนก็อาจจะเห็นพีแบบว่าแต่งตัวมาหลายๆแบบแล้วอันนี้ก็อาจจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งแล้วกันครับผมแล้วก็ทุกๆครั้งที่ได้ทำงาน MV แล้วก็ได้ทำงานกับทีมพี่ๆคนใหม่ๆอะไรอย่างงี้ไม่ว่าจะเป็นผู้กำกับพี่เน็ตหรือว่าจะเป็นพี่แนนสไตลิสต์หรือว่าอย่างพี่ฮายที่ก็เพิ่งทำงานด้วยกันครั้งแรกอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเออทุกๆครั้งมันให้ความรู้สึกสนุกแล้วก็ให้ความตื่นเต้นมันเหมือนเป็นแบบว่า inspiration ให้เราด้วยให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันยังมีอีกหลายๆมิติเลยในวงการเพลงเนี้ยที่แบบเรายังอยากทำและเรายังอยากลงไปค้นหาด้วยครับ
เหมือนแบบว่าเสนอความขี้เล่นของเรามากขึ้นด้วยไหมทั้งแบบว่าตัวเพลงหรือแบบคอนเซ็ปต์ปีนี้
หนูทำไม่เป็นพี่คือผู้กำกับเขาบังคับมันเป็นบทบาทอะไรอย่างเงี้ยจริงๆตัวหนูเองแบบ หนูเรียบร้อยมาก
อ่าทุกคนเห็นด้วย
อะไรนะครับ
ชอบชุดไหน
ชอบชุดไหนใน MV มากที่สุดเหรอครับ อาจจะเป็นชุดแรกมั้งครับที่แบบว่ามีแขนด้วยที่เป็นปีกแล้วก็จะมี CG ที่เป็นปีกด้วยครับผมก็รู้สึกว่าชุดนั้น ก็ชอบที่สุดเพราะว่ามันเหมือนเป็นซีนเปิดมาแล้วก็เรารู้สึกว่าเปิดด้วยชุดนี้ด้วย dynamic เนี้ยมันทำให้แบบมันเหมือนเป็นการปู story ให้แบบคนรู้สึกแบบมากขึ้นเข้าไปอีกอะไรอย่างเงี้ยครับ
เขาแซวว่าการทำ MV เพลงนี้เป็นการทำเพลงของเศรษฐีท่านหนึ่ง
เศรษฐีนีท่านหนึ่งอยู่แถวดูไบ อ๋อ ก็ไม่ใช่เศรษฐีนีหรอกครับผมจะไปสู้แบบเจ้าสัวเขาได้ไงอะ เขาแบบเป็นบ้านคนจีนเขาเป็นเจ้าสัวอย่างเงี้ยพี่จะไปสู้อะไรเขาได้
พระเอก MV พระเอก MV
เป็นน้องอีตันครับผมเป็นลูกพี่หมิวลลิตาครับก็ได้มีโอกาสร่วมงานกับน้องอีตันแบบตามงานแฟชั่นโชว์ได้แบบเวลางานเดินแบบอะไรอย่างงี้ก็ได้เห็นน้องตลอดครับผมแล้วก็รู้สึกว่าเออ character น้องเขาอะก็ดูเหมาะกับสิ่งที่เราต้องการพอดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จริงๆตัวพีเองพีติดต่อน้องอีตันมาตั้งแต่ Fireboy แล้วครับผมตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วแต่ว่าตอนนั้นน้องเขาก็คิวไม่ว่างพอมาตอนนี้ก็ได้โอกาสมีโอกาสไปเจอกันงานปาร์ตีงานหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็เลยลองชวนดูแล้วเขาก็บอกว่าเฮ้ยเขาสนใจนะอยากมาเล่นด้วยเราก็รู้สึกว่างั้นก็มาร่วมงานกันแล้วกันครับ
แสดงว่าวางแผนไว้แล้วว่าต้องเป็นน้องต้านสักเพลงหนึ่ง
ก็วางแผนมาแล้วครับผมก็น้องเขาก็น่ารักอะไรอย่างเงี้ยครับ
อีกหนึ่งความพิเศษคือมีเสียงของคุณเจ้าสัว
เจ้าสัว
ได้เพลงด้วยเพลงเสียงเจ้าสัวคนนั้น
เขาก็จะร้องแค่คำเดียวตอนแรกจะให้เขาร้องท่อนหนึ่งเขาบอกว่าถ้าไม่ให้ตังค์เขาเขาไม่ร้อง เขาก็เลยบอกว่าให้คำหนึ่งแล้วกันเป็นของแถม
อยากรู้ให้พีพี เขามาค่ะยากไหมคะ
ยากมากครับพี่ต้องแบบว่าดีลผ่านผู้จัดการเขาเพราะเขามีผู้จัดการหลายคนมากแล้วก็แบบกว่าจะ contact ได้เนี่ยคือใช้เวลาประมาณเกือบ1ปีครึ่ง
อันนี้พี่เชื่อได้พี่เชื่อได้เลยใช่ไหมคะ
เกือบ1 ปีครึ่ง จริงๆครับนี่คือเรื่องจริงเลย100%
จ่ายค่าตัวเป็นอะไรคะ
จ่ายค่าตัวเป็นอะไรจ่ายค่าตัวเป็นบิตคอยน์ครับ ไม่รู้แล้วไงจะตอบอะไรก็เขาก็มาร้องให้เนี่ยแหละครับติดต่อเขาไปบอกว่าเออมาร้องให้หน่อยได้ไหมแบบเหมือนท่อนเนี้ยแบบขาดคำเดียวจริงๆอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นเสียงเขาก็น่าจะดูแบบว่าเป็นอะไรที่มันน่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยครับผมแบบบ้าจริงอะไรอย่างเงี้ย
แอบถามช่วงนี้เหมือนเราแบบว่า มีไปออกสัมภาษณ์มีความแบบ ไปเรื่อยไม่พอแบบขำสนุกทุกคนชอบมากยังไง
ครับ
เป็นเรายังไงบ้าง
ยัง ก็เวลาเรามาสัมภาษณ์ก็อยากจะให้ mood ทุกคนแบบทุกๆคนสนุกเนี่ยแหละครับผมก็ไม่อยากให้ซีเรียสกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจะซีเรียสก็ได้แต่ว่าถ้าเลือกได้ไม่ซีเรียส
แล้วกับพี่ณเดชน์
อะไรนะครับ
กับพี่ณเดชน์
พี่ณเดชน์พี่ก็ยังรอพี่ณเดชน์เสมอ
ล่าสุดที่บอกว่าอยากไปทานข้าวกับพี่เขาอันนี้จริงจังใช่ไหมคะลูก
ทำงาน
ก็พูดเล่นๆเนี่ยแหละครับผมจริงๆก็แบบเหมือนเขาสัมภาษณ์มาว่าอยากได้แบบถ้าอยากร่วมงานแบบพระเอก MV เป็นใครอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าตัวพี่ณเดชน์เนี่ยพี่ติดตามมาตั้งแต่เด็กๆแล้วก็มันจะมีช่วงที่ช่วงสมัยที่แบบกรุงเทพน้ำท่วมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับเราก็จะมีโอกาสอยู่บ้านเยอะแล้วเราก็จะได้ดูละครแบบนางฟ้ากับพี่สายชลอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็เลยรู้สึกว่าวันหนึ่งเราก็อยากจะเจอพี่สายชลของเราบ้างอะไรอย่างเงี้ย
แต่ครั้งนี้เหมือนได้คุยกันแล้ว
ได้คุยกันแล้วก็ดีใจครับผมตื่นเต้นเซอร์ไพรส์แบบเหมือนทีมเขาก็ตั้งใจจะเซอร์ไพรส์เราด้วยให้แบบว่า ให้พี่ณเดชน์มาช่วยโปรโมตเพลงของพีด้วยครับ
ค่ะ ความพิเศษของเพลงนี้คือการ challenge ที่ว่า พูดถึง challenge หน่อย
Challenge เหรอครับผมก็จะเป็น challenge ก็ทุกคนก็ไปเล่นกันได้ใน TikTok นะครับผมก็จะมีเป็นท่าเต้นแบบเล็กๆน้อยๆน่ารักๆครับของท่อน Hook ก็ฝากทุกคนติดตามเพลงนี้ด้วยครับผมในทั้งในทุกๆแพลตฟอร์มเลยแล้วก็ไปทำ challenge ได้ใน TikTok ครับ
นิดนึงเนาะเพิ่งกลับมาจากแฟชั่น
ครับ
ที่ปารีส
ครับผมที่ Fashion Week ที่ Paris ครับ
ชุดเชิ้ตชุด
ชุดก็เป็นชุดง่ายๆอีกแล้ว
ไม่เป็นคอนเซ็ปต์เลยชุดง่าย
เป็นชุดง่ายๆครับผมก็ ชุดนั้นจริงๆเป็นไม่ได้ตั้งใจเป็นแบบว่าเป็นแบบว่าความบังเอิญมากกว่าครับผมเพราะว่าตั้งแต่ที่เราไปเราก็ทำการเลือกชุดไปแล้วประมาณ4-5ลุกอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็ เราก็ลองไป fitting ที่นู่นเพราะว่าด้วยงานแฟชั่นโชว์เนี่ยมันก็หลายๆชุดอย่างเงี้ยทางแบรนด์เขาก็ต้องใช้ให้หลายๆคนด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมมันก็ตอบค่อนข้างยากว่าเราจะมีชุดอะไรใส่บ้างหรือเราจะได้ชุดไหนบ้าง แต่พอเราไปถึงแล้วก็เหมือนแบรนด์อะ select ตัวนี้มาให้ด้วยแบบว่าบอกว่าเป็น choice ให้แบบ you ลองดูไหมถ้า you ชอบก็ได้นะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มีให้เลือกแบบว่าใน rack ก็จะมีประมาณแบบว่า4-5ลุกอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็พอ fitting ไป fitting มาแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยชุดนี้มันก็ดูแบบ ดูเหมาะกับ Fashion Week รอบนี้ด้วย เพราะว่าเราก็มาแบบว่าสีที่ค่อนข้างจะเป็นโทนแบบว่าโทน dark เยอะแล้ว คราวนี้เรามาสีแดงบ้าง เรามาแบบว่าในอีก way หนึ่งบ้าง มันก็สนุกดี มันก็ให้อีกมิแบบความรู้สึกในอีกมิติหนึ่งครับ
เหมือนยิ่งไปก็ยิ่งสนุกกับการทำงานบ้านแฟชั่นเนี่ย
สนุกนะครับ สนุกเหมือนทุกๆครั้งที่ไปก็เราก็ตื่นเต้นลุ้นทุกรอบอะไรอย่างเงี้ยครับบางครั้งเราไปเราก็ยังไม่มีชุดไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปนั่งลุ้นที่นู่นว่าเฮ้ยชุดจะเป็นยังไงบ้างหรือว่าเราจะได้ชุดอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ทางทีมเราก็พยายามเตรียมตัวให้ได้มากที่สุดครับผมให้ทุกๆอย่างมันออกมา perfect ที่สุดครับ
มีไหมที่แบบโอ้โฮชุดมาเยอะแล้วเราอยากใส่ทุกชุดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีตัดใจยังไงบ้างไหม
ก็เราก็ใช้วิธีแบบว่าทุกๆครั้งที่เรา fitting ใช่ไหมครับผมก็จะเอาตากล้องเราก็จะถ่ายรูปชุดเปรียบเทียบกันเลยว่าจริงๆแล้วแบบมันเหมาะกับชุดไหน location สถานที่จัดงานคือที่ไหนวันนั้นอากาศเป็นยังไงเราแบบเราไหวไหมถ้าอันนี้แบบมันเราจะหนาวหรือเปล่าแล้วเราจะ carry อยู่ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผมมันก็จะมีแบบ element หลายๆอย่างที่เราก็ต้องแบบว่าเตรียมตัวไปด้วยครับ
ตอนนี้เราเริ่มชินหรือยังคะแบบไปต่างประเทศแฟนๆมาแบบรอมาล้อมตะโกนเรียกอะไรอย่างเงี้ย
ดีใจครับยังไม่ชินเหมือนกันทุกๆครั้งที่ไปก็ยังตื่นเต้นแล้วก็ลุ้นเหมือนกันครับผมบางครั้งก็ไปก็ไม่รู้ว่าแบบเฮ้ยเราจะมีแฟนๆที่นี่เหรอเราจะมาเจอแฟนๆที่ประเทศนี้เหรออะไรเงี้ยแต่ทุกๆครั้งที่ไปทุกคนก็ให้การ support อย่างดีมากครับแล้วก็ทุกๆครั้งที่ไปก็รู้สึกว่าเออเราประทับใจกับทุกๆ moment ที่เขามีให้เราทุกๆแรง support ที่เขามีให้พี
อา ฝากนะคะฝากเลยค่ะฝากผลงาน
ได้ครับผมยังไงก็ฝากด้วยนะครับเป็นซิงเกิลใหม่เพิ่งปล่อยไปเลยนะครับเมื่อวานนะครับกับซิงเกิลเสนอตัวนะครับผมสามารถฟังเพลงนี้ได้ที่ แป๊บนึงครับจะเลอ กินโค้ก ก็ฝากด้วยนะครับสำหรับเสนอตัวนะครับผมซิงเกิลใหม่ดู MV ได้แล้วที่ YouTube Channel ppkritt Entertainment นะครับผมแล้วก็สามารถฟังเพลงนี้ได้ที่สตรีมมิ่งทุกช่องทางครับและอย่าลืมไปเล่น Challenge ใน TikTok ครับ
เอา challenge สักนิดหนึ่งไหม
challenge สักหน่อย
Challenge ยังไงอ่ะมันจะแบบมันจะ เจ็บเข่าอันนี้มันบังอ่ะถ้าไม่บังเต้นแล้ว
เต้นท่า
อะ ตบส้น ไปดู challenge ใน TikTok ก็ได้ครับผมอยากให้ทุกคนไปเล่นกันครับเพราะว่าเพลงนี้คือทางตัวพีเองแล้วก็ทีมงานตั้งใจกันมากๆโปรเจกต์นี้เราคิดกันมาแล้วเราก็ร่วม develop กันมาหลายๆอย่างเนี่ยใช้เวลาเกือบครึ่งปีเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะอินเสิร์ต